การขับเคลื่อนและขยายผลโครงการพระราชดำรินะคะและหลักเป็นการประชุมเราก็จะมีส่วนใหญ่ก็สามครั้ง ครั้งแรกก็เรื่องของแผนที่จะดำเนินผลที่ไปดำเนินงานนะคะ อันนี้ก็
นะคะ ปรากฏว่าไม่มีท่านคณะกรรมการท่านใดขอแก้ไขรายงานการประชุม ในพื้นที่ของอำเภอชะอำจำนวนห้าโครงการนะคะโปรดทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะที่ประชุมรับทราบนะคะ พี่ถามนิดนึงพอดีพี่จำได้โครงการการระดับอำเภอที่ที่ยังขับเคลื่อน ไม่รู้ว่าพวกนี้ถูกยกเลิกหมดหรือยัง สุดท้ายขอยกเลิกให้หมด ถ้ายังไม่ยกเลิก ไม่ถ้าบอกว่ายกไม่ต้องปฏิบัติแล้ว ให้เสนอยกเลิกให้หมด เขียนไปด้วย
ค่ะขออนุญาตไประเบียบวาระที่สามนะคะเรื่องสืบเนื่อง
ให้นะคะว่าว่าว่าดำเนินการ เป็นปกติไปแล้วค่ะไม่ไม่มีอะไรเป็นพิเศษค่ะท่าน
ถามไหมคะ ด้านการเกษตรบอกว่าไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆ แปดสิบเอ็ด โครงการ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการพระราชดำริหรือคณะกรรมการติดตาม แปดสิบเอ็ด นี่คือ
โครงการที่ปิดไปแล้วทางด้านการเกษตรนะคะเรื่องมะกอกน้ำค่ะท่าน อยู่กรมวิชาการเกษตรเป็นคนรับผิดชอบคือเขาทดลองแล้วเนี่ยมะกอกน้ำที่นำมาปลูก
นะคะก็เลยให้ให้คงว่าให้คงชื่อไว้ว่าเป็นโครงการหนึ่ง
ว่าโครงการที่ปิดไปแล้วเนี่ยยังคงยังใส่อยู่แล้วรายงานยังไม่
เอ่อใช่ฮะแต่ว่าหน้ากลไกของของคณะทำงานที่แบ่งให้ซึ่งบัญชีปัจจุบันที่มี หนึ่งร้อยเจ็ด โครงการเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตว่าจะมีวาระเรื่องเพื่อพิจารณา
ไปอันนี้บอกว่าอัปเดตไม่ได้ <laughs> ไม่งั้นยอดมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหรอ ถ้ายังไม่ยกเลิกอยากจะให้ยกเลิกคำสั่งเก่าๆเพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนและเดี๋ยวกลายเป็นว่าคำสั่งนะคะเรื่องแรกนะคะสำหรับเรื่องที่สองนะคะโครงการน้ำมันมะกอกอันเนื่องจากพระราชดำรินะคะซึ่งมิติที่ดูแลมีกี่โครงการที่จะต้องดูแลและแต่ละโครงการเป็นพิจารณาด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะอ่าฉันเอ่อ
อะไรด้วย
เอาละอ่ะขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะทางกปลไม่